นี่ทดสอบความแข็งแรงนะบึ้บลงไปเองนี่เสียหมาเลยนะ ไม่ได้เลยเนี่ย เอามา อันนี้นะ
คุณคุณการยายยายเบาเล่าแข็งกว่าเด้อคุณการไปเป็นรัฐบาลเอาไปเป็นนายกแทนบักอนุทินเด้อ ยายอยากเห็นคนที่สามสิบสาม อยากเห็นคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูบังเกอร์ด้านใน จ้า เดี๋ยวไปดูบังเกอร์ด้านในก่อนนะ
ไม่เป็นไรเพราะยังไงคุณการออกมาอยู่แล้ว เราแค่ไม่สร้างความวุ่นวาย ไม่ต้องกลัว แค่เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ผมขออยู่ตรงตรงรั้วนี่ถ่ายได้ไหม
เรื่องขอใช้ลำโพงขนาดเล็กพร้อมไมค์สองตัวขนาดลำโพงกว้าง สิบสี่ นิ้ว ลึก เก้า นิ้ว สูง สิบเก้า นิ้ว แบบล้อลาก เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมให้กำลังใจทหาร และเจ้าหน้าที่บริเวณจุดผ่อนปลนบ้านหนองจานหรือจุด สี่สิบ เพื่อ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีจ้าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณกันมากๆนะคะ ที่เป็นตัวแทนพี่น้องชาวไทยส่งมอบความรักความห่วงใยให้ทหาร
ไหลบาง
แล้วเลนไม่เข้าเละเทะด้วย นี่มีพัดลมด้วย อยู่ได้สบายเลยนี่ เปิดไฟหน่อย
ไฟ สายไฟยังไม่มีเดิน
อ๋อยังไม่เดินไฟใช่ไหม
ครับ
แต่เราทำรอไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค ก็อยู่ได้ด้านในเวลามีปัญหาอยู่ได้นานก็ชิวๆมันก็ยืนตากแดดแหกปากไปแล้วก็นั่งตากลมไป <laughs> ดู ดู นี่มีไฟ นี่อุดอุดรอยรั่วน้ำหมดนะอุดอุดหมดครับอุดหมดนะโอ้โหทำดีโอ้นี่ดีนี่ทำดีมาก นี่ มาเก็บขอบ เก็บอะไรดีมาก นี่พื้นเป็นปูนนะเอ๊ะดูพื้นไม่ใช่อ่ะเรียมไหนอ๋อมีหัวให้เสียบด้วยว่ะตรงนู้น โอ้โหนี่ทำมาอย่างดีเนี่ย นี่เขาจะเข้าใจว่าเราเตรียมการไว้ก่อนหรือเปล่า ได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับ
เอาเลยเหรอ อ่าพี่การมาพี่การมา
ค่ะแวะหน่อยค่ะ
ที่เข้าไปดูเนี่ยบังเกอร์ตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับผมให้ เก้าสิบเก้า ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าถ้าพร้อมรับแรงกระแทกเนี่ยผมเชื่อว่าพร้อมแล้วแต่อาจจะเพิ่มในส่วนของความแน่นหนานะครับอีกนิดหน่อย นะส่วนด้านในเนี่ยก็ตาม step เราครับนะมีไฟนะครับมีพัดลมนะครับเทพื้นเทปูนทางเข้าอย่างดีเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับมันยกสูงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องความอลังการยิ่งใหญ่เนี่ย ใหญ่แน่นอน สามสี่ เมตรนี่มีแน่ นะครับก็ feel เดียวกับตรงปราสาทตาเมืองธมซึ่งตรงปราสาทตาเมืองธมเราเนี่ยเคยรับ บี เอ็ม มาแล้วนะ คือ pattern ที่เราสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้ยสร้างเอานั่งเทียนคิดกันเราเองคือมันผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถทนรับแรงกระแทกได้ นะครับก็ตรงนี้เนี่ยถือว่าสุดยอด นะแล้วก็เมื่อกี้ครับได้ถือโอกาสปักธง ประเทศไทย บนบังเกอร์ด้วย นะครับเพื่อให้รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นแผ่นดินของประเทศไทยนะครับแล้วก็จุดที่เราสร้างเนี่ยคือบริเวณหน้าบ้านของกำนันลี นะครับเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันเขมรหรือผู้มีอิทธิพลของเขมรนะครับจงรู้ไว้ว่าที่ตรงนี้เป็นของแผ่นดินไทย นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ตรงนี้เราสร้างได้ก็เพราะเป็นผลงานของทหาร นะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าตรงนี้เราได้พื้นที่คืน ตรงนี้เนี่ยในวันที่เปิดยุทธการเขาได้พื้นที่คืนนะครับนะเพราะทหารเขมรเนี่ยมาตั้งป้อมตรวจการในพื้นที่ของไทยแล้ว นะครับก็เมื่อกี้เราก็จะเห็นภาพอารยธรรมคือถูกรื้อ นะถูกรื้อออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบังเกอร์นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน นะครับที่มาช่วยนะจะไม่เอาเงินด้วย นะครับแล้วก็ทางทหารนะครับที่มาช่วยทางตำรวจตชดที่มาช่วยเป็นความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนนะครับที่บังเกอร์ที่บ้านหนองจานเนี่ยถึงสำเร็จนะแต่แต่ ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เราทำในส่วนของบังเกอร์สำหรับป้องกันการปูพรมอันนี้เนี่ยป้องกันลูกยาวป้องกันของหนักๆได้ แต่ เราไม่ได้แค่ตั้งรับอย่างเดียวเราทำบังเกอร์สำหรับตอบโต้ด้วยนะครับก็ผมเนี่ยจะตั้งด้านหน้าของบังเกอร์ที่เป็นบังเกอร์สำหรับป้องกันการปูพรม นะจะมีช่องให้ทหารเนี่ยสามารถตอบโต้ได้ นะครับซึ่งก็ปลอดภัยเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถใช้ในการตรวจการได้นะครับเผื่อมีรถเข้ารถออกหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะสามารถตรวจการได้นะครับ
แล้วบังเกอร์อีกจุดหนึ่งอะครับ
บังเกอร์อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงบริเวณหนองย่าแก้วนะครับบ้านหนองย่าแก้วตรงนั้นเนี่ยก็ทำบังเกอร์อีกจุดหนึ่ง weight เดียวกันแข็งแรงปลอดภัยเช่นเดียวกันซึ่งจุดตรงนั้นทหารก็ เอาพื้นที่คืนกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับ
คืบหน้าทั้งสองจุดตอนนี้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าตรงนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปตรวจยังไม่ได้เห็นหน้างานนะครับก็เดี๋ยวเราไปตรวจแล้วว่าเสร็จประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันแต่นอกจากบังเกอร์ มีในส่วนของกล้องวงจรปิด นะเราติดกล้องวงจรปิดเนี่ยกล้องวงจรปิดที่เราติดเนี่ย